ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอผมมีหนึ่งคลิปกับน้านิกอาร์มันโด้วันนี้ก็ผมก็จะพามาตีข้างทางอีกแล้วนะครับ โดยจะใช้เหยื่อตัวนี้นะครับไบโอนะครับ สองจุดเก้า เซนนะครับ เหยื่อเล็กระดับโก๋ไม่โบก็บานนะครับ ตัวนี้ก็จะมีคำถามจากน้าหลายคนว่าเฮ้ยเหยื่อตัวมัน สองจุดเก้า เซนเองเนี่ยตัวมันเล็กอ่ะมันจะตีได้ไกลไหม เดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับ เอาจากตรงนี้ไปถึงหัวโค้งนู้นแล้วกัน หัวโค้งแล้วกันนะครับ ระดับจากตรงนี้ก็ประมาณสัก สามสิบ เมตร อ่ะ ตีไว้ก่อน สามสิบ เมตร เดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับ น้ำหนักเหยื่อมาอยู่จะอยู่ประมาณที่ หกกรัมครึ่งกว่าๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะตีให้ดู เนี่ยครับ เห็นไหมครับ หัวโค้ง สามสิบ เมตร สบายๆนะครับ สามสิบ เกือบ สี่สิบ เมตรนะครับ ตีเนี่ยสบายๆเลยนะครับ แล้วอ่าเราก็หมุนมาปกติครับ อาร์มันโด้ก็เน้นไม่ต้องไวมากนะครับ หรือว่าไม่ต้องช้ามากนะครับ ก็ทำให้ใบหลิวมันทำงานนะครับ ใบหลิวอย่างที่เห็นอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นมันเป็นใบหลิวของ สามจุดห้า เซนตัวแรกนะครับ เป็นใบโพหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เป็นใบดัดหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวตีให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับ เดี๋ยวจะตีไปตรงตะไคร่น้ำตรงนู้นนะครับ ตะไคร่น้ำนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงบัวนะครับ ตรงนี้ประมาณผมกะให้ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ เพราะฉะนั้น รอกปกตินะครับ รอกตัวละพันกว่าบาท หรือรอกปกติ รอกธรรมดาเงี้ยครับ สามารถตีได้ปกติเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเหยื่อมันจะตีไม่ออกนะครับ ตีออกแน่นอนนะครับ ผมการันตีให้เลยว่าตีออกแน่นอนนะครับ วันนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นคัน Air Gear Top Snakehead Mix นะครับ วัดแม่นแน่นมาก ท็อปสุดในแบรนด์ของ Air Gear นะครับ แล้วก็รอกเนี่ยเป็น Air Gear Spiral นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ให้สีจริง แล้วก็แขนยังไม่จริงนะครับ แต่ว่า body เป็นทรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอสรุปบริษัทสรุปอีกทีนึงว่ามันจะเป็นสีอะไรนะครับ เดี๋ยวรอมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับสำหรับ Air Gear Spiral น่าจะ กำหนดคลอดน่าจะไม่เกินพฤษภานะครับ ไม่เกินพฤษภากำหนดคลอดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยังไม่ขออธิบายดีกว่า จะเป็นหน่วงแม่เหล็กเบลอเลยนะ ตัวนี้ แล้วตีลื่นมากนะครับ ขนาดตีเหยื่อหกกรัมครึ่งยังไปได้ไกลขนาดนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับ ไบโอนะครับ เหยื่อเล็กระดับโกไม่โบกบาน ไปดูกันวันนี้ว่ามันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนไบโอ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับไบโอนะครับ เหยื่อเล็กระดับโกไม่โบก็บานโลกว่า เหยื่อไบโอนะครับเหยื่อเล็กระดับโกไม่โบก็บานไบโอ ตัวนี้ผม ผมส่งแบบ นับนับประมาณห้าเลยนะครับ ให้เข้าคอลงไปเลยนะครับ นับประมาณห้าเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห ช่อนเดฟ น่าจะโดนไฟช็อตนะครับ เนี่ยครับถ้ามันติดอยู่ที่กกลิ้นอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นปะยังไงก็อยู่ ฮะนี่ครับไบโอ เหยื่อจิ๋วระดับโกไม่โบก็บานไบโอ โอ้โหเหี้ย มาแล้ว มาแล้วหนึ่งตัว มาแล้วครับ เข้าคอไปเลยนะครับเข้าคอไปเลย นี่นะครับไม้แรกเลยโหต้องฟันป่าบุกป่าเข้ามานะครับเพราะว่ามันเป็นร่องคลองแล้วเดินตามคลองมาแล้วต้องใช้มีดบุกขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ ไม้เดียวเลยนะครับ มีปลาอยู่หลายตัวนะแต่ตีลำบากมากหมายแบบนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าไซส์นี้ละอยู่หมดผมบอกเลย สองขีดสามขีดเนี่ยอยู่หมดครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไบโอนะครับเหยื่อเล็กระดับโกไม่โบก็บาน ไบโอ วัดลึกลึกลึกส่งลึกลึกโอ้ใหญ่ด้วย ส่งลึกลึก ทิปเปอร์
ครับ
ไซส์เกือบโลพี่
ข้างหลัง gripper ผมต้องลงไหมติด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 
ต้องลง ไม้เดียวเลย
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
ส่งถึงคอไปเลย
เย็นใจเย็น
ลึกๆนี่
ตายอยู่ไหนครับ เฮ้ย เอาอีกแล้วไอ้เอ๊ะ ใจเย็นใจเย็นอยู่เฉย นะ
โอเค ลึกๆเกือบโลครับ
ช่วยหน่อย ขึ้นไม่ได้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โหลำบากมาก
ช่วยหน่อย
ลึกๆนะครับ นี่ไซส์เกือบโลนะ ส่งแบบยาวๆหน่อยนะครับโหตัวนี้ลงได้นะครับ นี่ครับกิน ไบโอนะครับสีดำโลได้นะครับน่าจะโลโลนึง ดันโลนะครับ ศอกศอกหนึ่งพอดีจากปลายนิ้วนะครับศอกหนึ่งพอดี ไบโอนะครับ บอกแล้วเหยื่อเล็กระดับโก ไม่โบก็บานครับไบโอสุดยอด
ไบโอคือลงคอนะคะ ส่งนิดนึง แหกปากไม่ได้ <laughs> คืนหายเข้าไปแล้วไบโอเหยื่อเล็กระดับโก ไม่โบก็บาน สุดยอด
โอ้โหไม้ต่อไม้เลยหมายคลองครับ มันไปอยู่ตรงมันไปอยู่ตรงต้นไม้อะไรวะ นี่ตัวเล็กนะครับผมส่งไม่นานเพราะว่าตัวเล็กติดแน่นอนนะครับเต็มปากอย่างนี้เลยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับไบโอเหยื่อเล็กระดับโกไม่โบก็บานอาร์มันโดไบโอ โอ้ยเฮียไม่อยู่ได้ยังไง ฮะ คนเริ่มเลยสัตว์
ปากฉีก
ใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่
กูวืดมากูรู้ว่ากูขาดแล้วนะเมื่อกี้นี่คือ
เมื่อกี้เหมือนมันติดก่อนเลย
ฮะ
ติดแล้วก็แบบเหมือนวิดตึงๆนะ วิดวิวมาเลย
กูก็มันมันตึกตึกอยู่นะ
ใช่ไหม
เออเหมือนมันงออยู่ทีนึงอ่ะ
ผมว่ามันฝากฉีกก็
สองตัวใหญ่ๆเลย โดนแล้ว โดนแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไปหน่อย โอ้โหตึงเป๊ะเลยครับ น่าจะใช้เป็นโลครับ จากสองตัวตัวแรกไม่โดนนะ
เย็นได้นะเย็น หลุดไหมจะหลุดไหม
ตัวแรกไม่โดนไม่หลุดสิมันคาบเข้าไปข้างในเลย
ขีบได้น่ะ
ตัวแรกก็ใหญ่พี่ตัวแรกก็ใหญ่
ไปเอา gripper ขีบเลย หนีบเลย
ต้องเดี๋ยวกันพี่ เฮ้ยโอ้โหเป็นโล แค่
กันลึกนะโอ้ มันลึกเลย
เป็นโล เมื่อกี้กัดอยู่ตัวเหมือนกันเมื่อกี้นะใหญ่ตรงเนี้ยป๊อกไม่โดน
กันยังไม่โดนเบ็ดใช่ไหม
นี่โห
ลงคอ
อันนี้ผมส่งไปแบบ เห็นไหมข้างในอ่ะ เนี่ยถ้าติดอย่างเงี้ยหมดสิทธิ์หลุดนะครับต้องคือไซส์ขนาดเนี้ยถ้ามันกินติดกับพุ้งแก้มหรือติดข้างบนเพดานอ่ะโอกาสหลุดแม่งโคตรเยอะเลยเพราะว่าเหยื่อตัวมันเล็กเบ็ดตัวก็เล็กด้วย นี่ผมส่งยันคอหอยฮะตัวนี้เห็นไหม คอหอยเลยนะ <laughs> เนี่ยติดแน่อยู่แน่ครับไซส์เป็นโลฮะสุดยอดครับ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหยื่อไบโอนะครับเหยื่อเล็กระดับโกไม่โบก็บานไบโอ อ้าว กัดเนื้อกัดอีกแล้ว กัดไม่โดนเลยพี่ เห็นไหมกัดเม็ดอยู่นะ ดูไหม ไอ้เชี่ยมันไล่มา มันกัด อืมอืม เตะพร้อม <laughs> เตะพร้อม หลุดครับกระอักเลือด <laughs> เตะพร้อม นี่ครับเป็น คลองนะครับตรงนี้ โอ้โหตัวนี้กินเข้าไปด้านในเลยนะครับลึกเลยครับส่งแป๊บเดียวเลยนี่ส่งแป๊บเดียวเอง สายก็สวยๆนะครับสามขีดได้นะครับ นี่ครับบอกแล้วไบโอนะครับ เหยื่อ เหยื่อเล็กระดับโก ไม่โบก็บานนะครับไบโอ โอ้ใหญ่ด้วย โอ้ยอย่าหลุดนะ โอ้ใหญ่ด้วย ลุ้นแล้วครับหลุดไหม ลุ้นแล้วครับจะหลุดหรือเปล่าใหญ่ด้วยครับไม้เดียวเลยขยับมาตรงกลางนะครับ ค่อยๆเดินลงมาพี่ ใหญ่ด้วย มันก็ตื่นนะพี่ โอ้โหมา ไม่ถึงนะ ไม่ต้องเดินตามซูมมา โอ้ยังอยู่ไปยังอยู่แต่จะหลุดไหมอีกเรื่องนึง น้ำติดยาก อยู่หรือเปล่าปลาน่ะ อยู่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  ไม่จะหลุด อึ๊บโอ้ย โอ้ยเป็นโลครับ โลแน่นอน เบ้ง โลกว่าแน่นอนตัวนี้ครับ เพราะว่าลุ้นไม่ให้มันหลุดเพราะว่า มันอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับมันจะติด ด้านบน นี่ติดกกลิ้นนะ โอ้นี่ร้อยกกลิ้นเลยนะครับกลัวจะติดด้านบนนะครับ โลกว่าแน่นอนตัวนี้นะครับ ซูมออกไปก่อนให้โอ้โหใหญ่อุ้ยเอาลอกหูล่วงน้ำไปแล้ว ใหญ่นะครับ โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่จริง โลกว่าแน่นอนครับตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับไบโอนะครับ เหยื่อเล็กระดับโกไม่โบก็บานโลกว่า โอเคครับจบไปหนึ่งวันวันนี้นะครับแต่วันนี้ปลาช่อนค่อนข้างไซส์สวยนิดนึงนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าหลุดไปประมาณ สี่ห้า ตัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าด้วยที่ บางทีเหยื่อตัวมันเล็กเกินไปนะครับเวลามันบางทีมันอมเข้าไปแล้วตัวเบ็ดมันไม่ฝังหรือว่าฝังเพดานแล้วมันก็ลูดออกนะครับหลุดวันนี้หลุดประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับแต่ว่าได้มาสักสิบกว่าตัวนะครับ ก็ เนี่ยครับไซส์สวยๆกันเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้โลกว่านะครับตัวนี้เกือบโลตัวนี้ก็โลนึงได้นะครับสองตัวนี้น่าจะมีสองโลกว่า นะ แล้วก็มีตัวอื่นๆนะครับถ้าเป็นไซส์พวกนี้นะครับไซส์ปกติพวกนี้ก็ ตายหมดนะครับถ้าติดอย่างเงี้ยตายหมดนะครับแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยก็ต้องเสี่ยงวัดดวงเอานะครับ เพราะว่าต้องคือถ้าส่งคือผมคิดว่าเหยื่อเล็กอะมัน สองจุดเก้า เซนต้องส่งให้ติดกกลิ้นเลยหรือว่าถ้ามันติดเพดานปากหรือแบบเกสรเบ็ดเปิดออกมาก็จริงแต่ว่ามันลูดเพดานออกไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไม่ติดเยอะมากนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ได้ปลาทั้งหมด สิบเอ็ด สิบสอง ตัวนะครับ ก็นะครับ วันนี้ก็ผมน้านิกอาร์มันโด้นะครับฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับฝากไว้ด้วยสำหรับเหยื่ออีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ นะฮะ จะออกวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ สองจุดเก้า เซนสำหรับ ไบโอนะครับตัวแต่ตัวนี้เป็นเป็นสีแค่ทดลองนะครับ body จริงเป็นแบบนี้นะครับใบหลิวใบหลิวใบสปรินจริงเป็นแบบนี้ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับแต่ตอนนี้คือจะคัดสีว่าเราจะเอาสีไหนออกมานะโอเควันนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมน้านิกอาร์มันโด้ด้วยครับจะขอบคุณมากทุกๆท่านเลยนะครับโอเควันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับสำหรับปลาตัวใหญ่วันนี้นะครับด้วยเหยื่อไบโอนะครับ เหยื่อเล็กระดับโกไม่โบก็บานนะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย